มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ตำทั่วทีปทั่วแดนจ้า เบิ่งจ้าอยากหลาย นี่ผักจ้าพี่น้องซ้ำเห็นอ้ายมาน้ำลายไหลแล้วจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มาอยู่กับมาดามสามสลึง หรือว่ามาดามบ่เต็มบาทอีกแล้วนะจ้าเนาะมื้อนี้ ได้หยุดจ้า <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน คือเขาสมปากพี่น้องอุ้ยไก่สิแบบวันนั้นของเดือนมั้งเบิงส่งแล้วจ้า เป็นจังไดคะพี่น้องตำทั่วทีบเด้อจ้าอันนี้ในใส่เทิงแครอทใส่เทิงหัวไชเท้าแล้วก็ใส่อันเห็ดเข็มทองจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เห็ดเข็มทองจ้ะเป็นจังไดหน้าตาดีบ่คะ <laughs> หน้าตาดีคือผู้เบิงบ่คะบ่มีแค่นี้เด้อพี่น้องจ้า จ้าเอมีนี่น้ำพี่น้อง หัวบักหอยกับอันอัน อิหยังก่อ กับดักแด้วานลงไปพี่น้องจ้าหยะลงไปวานลงไปพี่น้อง โอ้ยลูกสาวขามันมีลืมช้อน เอาอีกแล้วใส่เขาอีกแล้ว อืมพี่น้อง มามามาพี่น้อง อืมลืมบอกผักก่อนนี่ผักแป้นลวกมื้อนี้ทั้งผักสดผักนั่นแล้วจ้าผักแป้นลวกแล้วก็ผักขาลวก แล้วก็มีนี่เลย สวยงามค่ะ จัดเข้าไป อยากว่างมองไหนก็ว่างไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไข่เป็ดต้มจ้ะพี่น้อง กินแนวบานๆแนวหาได้นี่แหละโอ้ยไผมีเป็ดสำบายเด้อค่ะบ่ต้องมา ซื้อกินเด้อจ้าโอ้ยสมัยหน่อยเป็นเด็กน้อยเศร้ามากฝ้าวไปเก็บไข่เป็ด นี่จ้า สวยงามบ่หืมคืองามแต่พี่น้อง <laughs> โอเคจ้ะมาลงมือ มาจ้ะพี่น้องจ้า มานี่เลยจ้า มามามาแซ่บแป๋ตายสไตล์มาดามสามสลึงจ้า มาพี่น้อง อยากแห้งสมปากทำไรไหล อืม บ่เคยผิดหวัง บักกอกก็สมเอาลำ ผักขาลวกพี่น้องเอ้ยว่าแม่นผักขาลวกอันนี้ผักแป้งลวกจ้ะพี่น้องจ้า กิน เพิ่นกากใหญ่หลายกินให้ขูดน้ำใส อืม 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 แซ่บขนาด ลงไป ค่ะขนาดพี่น้องจ๋า อืม หวานหวาน ผักแป้นลวก เจ้าหูบ่ว่า ไม่เจ้าหูบ่ว่า คนไทยเพิ่นบ่หูได้ว่าผักแป้นนี่เฮาเอามาลวกกินได้ หืมเบิ่งน้ำก่อนนะ น้ำเอาเจาะ ย่านเพิ่นอันนี้นี่จ้ะจำน้ำ หน่อยไปซื้อ เพิ่นถามว่า คุณลำดวนเอาผักแป้นไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นว่า เลยบอกว่าบ่ต้องมาหลายเด้อพี่หนูสิเอาไปลวกกินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่าอ้าวลวกกินได้ด้วยเหรอ รู้แต่ว่าเขาไปทำขนมกุยช่ายมาซ่านมาพี่น้องก็เลยอ้าวลวกกินได้สิพี่อร่อยมากก็เลยว่าสิหวานมากโอ้ยเดี๋ยวหนูจะลองทำว่าซั่นว่า อืม ไหนก็ห้องคนหูนี่ล่ะ แบบคนไทยเป็นบ่หัวผักแป้นลวกกินได้ อืม มันน่ะแซ่บ หวานนะพี่น้องเนาะ อืม อืม กินให้ขุดลำไส้พอกากใยเพิ่นหลาย กินผักแป้นที่พ่อผู้เฒ่าเก่า แม่ว่า เครื่องนึง เครื่องนึงอยู่แขวค่ะเครื่องนึงลงท้อง <laughs> กินผักแป้น เพิ่นมักกินสมผักแป้น แม่นี่คันสมผักแป้นแซ่บ อืม อืม ไข่เป็ด ไม่ต้องกับแนวอื่นจับหน่องเนี่ย ไข่ในตู้เย็นเนี่ยต้ม อืม ไหล คักขนาดจ้ะ อืม อืม ผู้เฒ่าภาคอื่นบักง่วงเหี่ยว อือหือ หิวหิวหิว อันนี้กะ ยอพี่น้อง อืม แซ่บเบิดซุแนว อยากฮะ สั่นเลยดิ ต้องกินต้องสั่นอยากหลาย ไม่ได้กินโดน อืม แซ่บขนาด อืม ยามเขาลวกมันละพันกันเนาะ ผักแป้น ขนาดว่าค่อยๆพลิกเลยเด้ <laughs> บักกอกไก่เบิดเลยจ้ะ ก็ดีแหละ หอมน้ำ หอมน้ำบักกอกเป็นพอดี อืม อืม กินข้าวไปเบิ่งข้าวไปอ่ะ ติดตามสถานการณ์ <laughs> อืม อืม จังไดพี่น้องจ๋า ฝนตกบ่บ้านเฮา อืม อยู่กรุงเทพเอาว่าซั่น พอเอาคักๆฝนเทลงพี่น้องจ๋า เพราะใครเนี่ย เอาจนแสบหน้า เอาแห้งมันมีแต่คอนกรีตเนาะบ่มีกกไม้หลายคือบ้านเฮาบ่มีขี้ดิน เอาใบมันแบบ ควรคอนกรีตว่าตาย เอาไข่จุ่มน้ำ อืม นี่จ้ะ อืม คักขนาด ไข่เป็ดมันนัวเนาะ มักกินไข่เป็ดจะนัวดี อืม กินผักมันก็อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า คันผู้ใดกินกินผักสดแล้วท้องอืด ลวกกินเอาเด้อพี่น้องสิมีได้ผู้กินผักสดแล้วก็ท้องอืดก็มีจ้าหน่อยก็เป็นกินผักสดแล้วก็สิท้องอืดจ้า ก็สิกินทั้งผักสดผักลวกใส่กันจังซี่ล่ะ อืม อืม บักหอยตัวใหญ่ไง ขมนิดๆของหอย อืม อืม นี่อยากแห้ง บ่เว้าหยังหลาย กิน กินกัน กินให้แล้วอยากกัน อืม จ้ะ จุ่มน้ำ อืม อืม ผักบัว ผักบัวยังอยู่ในตู้เย็น ไม่มีเบิดเลยจ้ะ ใบเปื่อยไปแล้วเสียดาย นะ เสียดายเด้อหนอมันถึงเบิด อืม โอ้ย แซ่บคัก มีฮอดดีเจเปิดเพลงให้ฟัง <laughs> อืม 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 งมหอยคิดพอไปงมหอยพี่น้องเนาะ อืม งมหอยน้ำตาฟังซี่ อืม มันเจ้าจะเอาหอยตีนสร้างบ่ หอยตีนสร้างเคยเห็นมาอย่าง อยู่บ้านหน่อย มีหอยตีนสร้าง แต่มันสิอยู่เลิก ต้องลงไปงมเอาแบบเลิกคักเลยล่ะ หอยตีนสร้าง ไปยังเพิ่นยังเอิ้นหอยตีนสร้างสิแม่นย้อนว่าโตใหญ่จ้ะใหญ่ใหญ่ โอ้ห้าลังโตนี้ใหญ่ก็จานนี้ใหญ่เกือบซ้ำถาดจังซี่ล่ะจ้ะพอเพิ่นสิมุดลงไปเอาได้มาสองโตนี่เพิ่นซอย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 แล้วก็ผัดเผ็ดใส่อัน ใส่ใบยี่หร่า พี่น้องจ๋าสองตัวผัดเต็มเต็มกระทะใหญ่ๆเลยพี่น้องหลายอีหลี เนื้อเพิ่นหลายแต่ว่าหน่อยจำบ่ได้ว่าหยาบหรือบ่หยาบ เพราะว่านั่นกินแต่น้อยแล้วเนาะ พอเพิ่นมุดน้ำลงไปนี่ให้อู้ย มันอยู่เลิกโดนๆเพิ่นสิลงไปเอา อืม บ้านน่ะ มีเรื่องหอยกาบ มีเรื่องหอย ตีนสร้างหอยซบนก เพิ่นเอิ้น อยากกินก็ไปงมเอา อืม แต่หอยกินสร้างตีนสร้างอะสิได้กินยาก เพราะมันอยู่เลิกจ้ะ อืม อยู่ดีๆวิดีโอก็ดับไปพี่น้อง โทรศัพท์คือดับไป งง หึ จังไดนี่ เบ้าห่างใจเอาห้องไม่ได้เหลียวเบิ่งไม่ได้กินตายขอโทษ <laughs> ก็เพิ่นหอยตีนสร้าง หอยตีนสร้างหืมโตใหญ่เพราะว่ามุดลงไปเอามาให้กิน คักขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นผ้า ผัดเผ็ด ตัวใหญ่ๆใหญ่กว่าจานทั้งตัวพี่น้อง พอเอามาซอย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  เพิ่นมาซอยตอนหน่อยเนี่ย ซอยให้ได้ยำ เสร็จแล้วก็ผัดใส่ใบยี่หร่า คักขนาดจ้ะ อืม กินผักเข้าไปได้ก็อิ่มละ อ่ะ อิ่มผัก หากินสร้างหากินยากคันผู้บ่ฮู้หม่องมุดลงไปก็บ่ได้จ้ะพ่อเพิ่นสิรู้จักวังมัน อืม วังหอยตีนช้างเพิ่นเอิ้นวัง มันสิมุดไปเอา อืม เบิด เบิดสวยเด้อจ้า อืม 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 กินดีแซ่บๆจ้ะ คือบักแตง หวาน ต้มกับหวาน แม่มักกิน เนาะ ลืมพอแม่เนาะ พอแม่พากินเขาก็จำแนวนี้แซ่บ ก็กิน จำเพิ่นพากิน ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอิ้น อืม อืม ไข่สับน้ำฉ่ำๆอืม ดักแด้หน่อยอืมคือบอกว่า น้องจ๋า ดักแด้ แต่ละหม่องกับราคาบ่คือกันเด้อจ้ะ ในไปบางกะปิ เห็นอยู่บางกะปิ น้องรู้บ่โลเท่าใด โลละสองร้อย ตลาดบางกะปิจ้ะ แต่พอเนี่ยมาตลาดมีน โลละร้อยยี่สิบจ้ะ นี่เลยคนบ้านทางพ้นท่องทางร้อยเอ็ดแหละเพิ่นเอามาขาย อันนี้เอามาเพิ่น เครื่องโลจ้ะเพราะว่าลูกก็มักกินคั่วให้เพิ่น คั่วให้เพิ่นกิน อืม อืม ดับอีกแล้ว <laughs> นั่งกินอยู่เอาหันมาเอา ดับเฉย โทรศัพท์ เมื่อยก็สิอยากให้ หมู่บ้านเฮ็ดงานกัน ก็เช้าจนดึก ก็ดึกตามละไอ้ ก็บ่ดึกนั่นหรอกจ้า ก็ฮอดค่ำเนาะ แต่ว่าเป็นสิ้น ฉุดกระชากลากถู ก็เลยเมื่อยบาดนี้พอเมื่อยยามมื้อเช้าก็สิอยากกินจั่งซี้ล่ะจ้ะบ่แม่นยามมื้อเช้าพอกลางวันมาก็สิอยากกินจั่งซี้ กินให้มันส่วง จ้า อืม ต้มไข่เป็ดนัวนัวพี่น้อง มันหอม นัว จ้า นัวครับ อืม ไข่เป็ดสามหน่วย เนียนเมาเลย อืม อืม ดักแด้ คันโตจั่งซี้ ก็โตน้อย มีโตใหญ่กว่านี้อีกนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มัก ตัวน้อยตัวใหญ่ ไปเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดอยากกินมีอยู่บางกะปิแต่ว่าบางกะปิหน่อยว่าแพง โลละสองร้อยพุ่นน่ะ แล้วแต่ผู้ไก่แต่ว่าลืมเว้าอืมบ่แม่นลืมเว้าลืมคิดลืมคิดแล้วแต่ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ป่นก็แซ่บจ้ะป่นดักแด้ อืม แซ่บเสย อืมเลี้ยงไหวบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งเต็มจานไง กินผู้เดียวเบิดว่ามันตำบักหุ่ง ตำทั่วทีบทั่วแดน
ดูหน่อยหน่อย
<laughs> มีหยังเอาใส่เอาใส่เอาใส่ไปโลด อืม อย่าให้เหลือ อืม
มีเพชรเท่าไหร่เนี่ยอังอังเหลือเพชรเท่าไหร่
อืม บ่เลิก โอเคจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้บ่ได้ว่าอีหยังหลาย
เก้าร้อยเท่าไหร่เก้าร้อยเท่าไหร่
มากินอ่างเบิ่งซื่อ จ้า
เอาไปสุ่มอะไรวะพี่ดูดิ
อืม แซ่บคัก
นี่ไง
แต้นแตนเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า
สามสิบเก้าเพชร
กินคลีนนี่เพิ่นเอิ้นว่ากินคลีนจ้ะพี่น้องเกลี้ยงตับ
เมี่ยงพระ
<laughs>
ชุดสีชมพูเหรอ
โอเคพี่น้องจ๋า หน่อยฝากเอ่อหน่อยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าคันมาคลิปหน่อยกะ
อัง อัง อังส่งชุดนี้ให้พี่ได้ป่ะเดี๋ยวพี่ส่งในไลน์เดี๋ยวพี่ส่งไปในไลน์
ฝากแชร์ไปในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็ มีหยังกลับมาคุยกันมาแนะนำกันเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้หน่อยไม่ได้ว่าอย่างไรเป็นแบบเป็นมึนๆเป็นอื่นๆจังไดบุจ้าอยากกินเนี่ยกินตำแล้วกินให้มันซวง
ชุดเซตในเนี้ยอันเนี้ย
เลยบ่ได้ว่าอีหยังหลายเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเด้อจ้าเพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่เนาะจ้าเนาะสิได้พอเวลาหน่อยโพสต์คลิปลงไปกระดิ่งนี่สิไปสั่นเตือนหมู่เจ้าให้เขามาเบิ่งเนาะจ้าเนาะหน่อยฝากแหน่เด้อไผบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ามาเว้ามาคุยกันให้กำลังใจกันแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า
เนี่ยชุดเซตอันเนี้ยเนี่ย เนี่ยอัง ชุดเซตอันเนี้ย ชุดเซตเนี้ย ส่งให้พี่ได้ไหมพี่ต้องใส่ เนี่ยชุดเนี้ย ส่งให้พี่หน่อย ซื้อชุดนี้พี่หน่อย
บ่มีหยังหลายสุดท้ายนี่ก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้สมปรารถนาสุขคนเด้อจ้าคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา
เนี่ยอังส่งชุด
จ้าคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้เนาะจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ
จบ จบแล้ว
<laughs>